456 Channel สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ชาแนลเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่าย AMB Pay 168 เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยก็มาเล่นเกมอัเทพเจ้าขี้คานเนาะครับพี่น้องเนาะอะตุจองเมื่อนนะครับเดี๋ยวเราล่าโบนัสไปที่ bet 400เลยแล้วกันนะครับผมนะเถอะบอ มา อัด 1,000 รอบเงาๆไปครับผม อากาบะเลนเก็บอันเทพเจ้าขี้คานเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาอันดับแรกก็สวัสดียามแลงนะครับผมนะก็มาแล้วมาแล้วนะครับผมนะหลังจากที่หายไปมื้อหนึ่งนะครับผมนะแอบไปถอนมาครับผม กว่าสิสวงกว่าสิวะนะครับผมนะ <laughs> มาครับผมช่วงนี้ก็จับบ่อยนะครับผมนะกับเส้นไอ้เส้น <laughs> กับเทพเจ้าขี้ข้านนะครับวังหันนี่ก็ไปแตกไอ้เกมอันเส้นทางกล่องจองช่องภาคหนึ่งมานะครับ เส้นทาง เบื้องเปียงวิญญาณเนี่ยยังไม่ทันได้เข่าล่างอยู่นะครับป่านนี้ก็ได้ <laughs> สะดุ้งนะครับผมนะ ไปกันเลยครับผมพี่น้องเอ้ย จับบ่อยครับผมช่วงนี้นะครับเทพเจ้าขี้ข้านมาดีครับผม <coughs> มันก็พอได้พอเสียอยู่นะครับผมนะ แต่ว่าอันแม่ยิงคนปลาช่วงนี้ก็แม่นางตกถังเกียร์นะครับก็ตกถังเกลือแบบเกลือหนักมากนะครับช่วงนี้นางไม่ไหวนะครับผมนะ ก็มีแต่เกมมูนี่แหละพี่น้องที่เล่นประจำนะครับ <coughs> แต่ว่ามันก็ดีอย่างนึงนะครับผมเปลี่ยนค่ายเล่นด้วยนะครับก็เปลี่ยนไปเรื่อยแล้วเอ้ยเทพเจ้าขี้คานมาพี่น้องบักเกอใบนะครับ มีไหมเอ่ย น่าจะได้สองแดงเนาะ <coughs> จักอย่างค้าคว้าดอกนะครับผม ว่าไป <coughs> ก็ต้องขออภัยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมนะช่วงนี้ก็ติดหนักมากเลยนะครับกับเทพเจ้าขี้คาน <laughs> เทพเจ้าขี้คาน อ่ะทุน 20,000นะครับปั่นไปปั่นมานะครับเอาเอฟก็สิครับผมเน้นๆบักก็ใบบิดต่อบิดเตียนไม่เอ่ยได้อยู่ครับผมขอบูต่อหนึ่งมา สวย scatter อีก2ตัวเท่านั้น มา scatter อีก2ตัว โอ้ยบ่มาจากตัวเลยครับพี่น้อง <coughs> เฮ้ยมาแล้ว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 เอาแล้วไงจังหวะนี้หัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บต่อมนะครับผม ทุบทุบทุบไม่มานะครับผมนะ สวยงาม scatter มาบ่อยก็มีโอกาสลุ้นเข้าโบนัสนะครับผมนะ เข้าโบนัส bet 400ได้เด็กก็เตรียมตัวหวานเจี๊ยบได้เลยนะครับผม ก็ PG ตอนนี้เขาอัปเดตไปถึง bet เป็นพันแล้วนะครับผมนะก็เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยว ทุนหนาก่อนนะครับซิมาเล่นให้เบิ้งนะครับ ทุนหนาๆหน่อย ซิมาเล่นให้เบิ้ง bet 1,000นี่ เอามันโหดๆนะครับเดี๋ยวขอสะสมทุนก่อนแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ซับจังครับผม <laughs> มีต่อไหนกับไปลูกตะขวดนะครับ ไปเรื่อยๆครับผม ก็ปั้นไปก็เงียบกิ๊บนะครับ ตอนนี้ก็เบิดไป50กว่ารอบแล้วนะครับยังมิดซีรีอยู่เลย เฮ้ย combo ตอนนี้พี่น้องได้ตัวเจกันดอกนี่ก็บักเกอร์ไบนะครับผม เนี่ยถ้าเกมสไตล์ combo นะครับมันก็แบบไปไปมาๆจังซีนะครับ ถึงว่าทุน20,000แล้วก็ปั่นได้หลายรอบเติบอยู่นะครับผม อันนี้จะเบิดเป็น100รอบแล้วนะครับผมนะก็ยังบ่ทันมาเฮ้ยคือดูดเอาดูดเอาแท้ <laughs> เฮ้ยมาแล้ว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 นะครับผมหัวใจเต้นตุ๊บๆแล้วนะครับจังหวะนี้ scatter อีกหนึ่งตัวเท่านั้นตุ๊บไม่มานะครับยังได้ลุ้นตัวอยู่นะครับ หัวใจเต้นตุ๊บๆอีกแล้วนะครับผม ทุบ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 ไม่มานะครับผมนะ เร็วๆเร็วๆอยากเล่นโบนัส bet 400ไหม ช่วงนี้ก็จับแต่ bet 400เลยนะครับก็เป็นช่วงกำลังปั้นทุนนะครับผมนะ ได้มั่งเสียมั่งก็ลงให้ดูนะครับก็บ่ได้แบบ 100% หรอกครับพี่น้องเอ้ย ถามว่าเคยเสียไหมนะครับก็เคยเสียหนักมากนะครับผมไม่ใช่ว่าเสียแบบธรรมดานะครับหลายเติบครับพี่น้องเอ้ย <coughs> ก็ปั่นไปสิแล้วครับผมเรื่อยๆอีไอไปปอไปแบะ โอ้ยเหลืออยู่ 6,000 แหละครับผมพี่น้องเอ้ย ไปตามมุมแรงมาเนาะนะครับผมนะอ่ะหวายแตกสวยๆงามๆพี่น้องเอ้ย มาแล้วกับแพ้อ้าวมีต่อมีแตนไม่เอ่ย แพ้มันต้องแบบนั้น มันต้องจังซัน สวงแดงเนียนๆ <coughs> ถ้าพูดไปก็ <coughs> ขอไปทีเดียวนะครับขี้กระเทอะคาคอนะครับผม มันมาคาคอกับบ่เป็นหยังนะสงสัยสูบยาหลายพวด <laughs> โอ้ตื่นมาเนี่ยคอเหนียวเบิดนะครับผมสูบหลายก็ได้ ปลาดินปลาดินนะครับ ได้อยู่เอาไว้แตกคอมโบตอนเนี้ยมาเน้นๆมาเน้นๆเอาได้ซองแดงกับบังเข้าไปนะครับมีต่อมีเตียนไม่เลย อุ้ย scatter มา3ตัวบ่อยแล้วนะครับผมนะ แต่ก็ยังบ่ทันมาเลยนะครับ ถ้าทุน 20,000 นะครับเข้าโบนัส bet 400 ได้นี่ก็ถือว่าคุ้มนะครับผมนะ บางคนก็เสี่ยงปั่นนะครับบางคนก็ไม่เสี่ยงนะครับก็หมุนเลยนะครับผมก็เล่นเลยอะไรประมาณนี้ มันได้8 spin คูณ8อยู่แล้วเกมนี้ถ้ามันได้ตัวคูณพร้อมนะครับผมแตกดีขนาดเดียว แต่ก่อนข่อยเล่นดีดีเด้อเทพเจ้าขี้ข้านหลังๆก็เริ่มมาเล่นแล้วล่ะครับผม อันไม่ยิงคนปลาคงถิ่มเขาปลาไปแล้วครับผมคงเอาตีนยันเขาปลาไปแล้ว <laughs> อันไม่ไหวไหมมันเกียร์บนไหมมันตกถังเกียร์ไหมโอ้ย แต่ตรงไหนก็เข็มแต่ตรงไหนก็เข็มนะครับผม แต่ขาเขาก็เข็มนะครับ <laughs> ไปเลยครับพี่น้องนะ ดูสัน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  เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วสันๆแบบนี้เอาได้ไงหัวใจเต้นตุ๊บๆจังหวะนี้ อัด ทุบทุบทุบไม่มาอีกเหมือนเดิมนะครับผม โอ้แต่ว่าได้รุ่นหลายรอบครับผมแต่ว่ามันก็บ่ได้บ่มา อ่ะ02 หมื่นนะครับเหลืออยู่ 3,000 กว่าแล้วล่ะบาทที่นี่อ๋อ นี่แหละของแท้ครับผมเขาเอื้นว่าปันหายของแท้ สวยมา scatter 2ตัว โอ้ย <coughs> สล็อตนี่มันก็แบบค่อยๆดูดค่อยๆค่อยๆตรวจที่หลีด้วยตรวจไปตรวจมาของสิเบิดดากเลยเด้อเฮ้ย เรียบร้อยนะครับผมหน้ามืดเป็นหงเทนะครับก็วันนี้ไม่เข้าโบนัสนะครับสำหรับเทพเจ้าขี่ข้านนะครับก็เรียบร้อยดีครับผมเจ๊งนะครับผมนะ เป็น4 5 6รายการโชว์เจ๊งนะครับก็ทุน20,000นะครับก็เหลือ150ครับพี่น้องเอ้ยก็บ่สู่ต่อนะครับพี่น้องเอ้ยครับเสาดีกว่าเนาะ <laughs> ไปหาเล่นแนวไหมครับผมเดี๋ยวค่อยมาตามเอาขึ้นมือหลังละกันนะครับฝากไว้ก่อนละกันครับเทพเจ้าขี่ข้านเนาะป้าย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 